เห็นปะ นี่เดี๋ยวจับได้ทั้งสองตัว มึง มึง วาด งามแท้ มึง โอ้ใจเย็นคักว่ะมันเอา เบิ่ง โอ้ สองตัวเลยครับเนี่ยโค้มกัน นี่เดี๋ยวจับได้ เดี๋ยวจับทั้งสองตัวเลยครับ ครับ โคบิเลีย กบ นี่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  ออด เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้ ที่สิบเลียวเห็น ที่สิบได้มันน้ำเลยคนได้เสย อืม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  งาน บ่ล่ะ สามเทื่อแล้วมาวนเอาตัวนี้ แต่ก็บ่ได้น้ำมันไหล นะ อืมเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย โม่ขึ้นห้องอบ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 อยู่ ไปครับ ตัวแรกแหกมัน อู้เหลืองงามครับ เสร็จละ อืม ถ่ายตะวิโอ เห็นซ้ำ อืม เห็นแล้ว นี่ ตัวที่สอง ตัวไม่ใหญ่ครับตัวน้อยๆเหลืองงามครับมันเป็นน้ำดินครับเป็นน้ำดินน้ำน้ำ ตัวที่สอง ป้อมกัน ออกวะ ออกจากกันวะ โอ้น้ำดีมาคุณแท้ มาเห็นแล้วนี่ อุ้ย เฮ้ย เสร็จแล้ว ออกจากกันเหรอ อืม นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ อีกตัว ตัวผู้บ่เห็น เห็นตัวเมียอู้ วิ หลุดมือ วิ หลุดมือ วิ พี่พี่พี่ พี่ละ นี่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  ออด เดี๋ยวบ่ได้เดี๋ยวบ่ได้ อืม อู้ ตรงนี้ แต่ว่ายังอีกสองตัว อืม ว้าดเหลืองห่วยเลย อืม นี่ โค้มกันเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวหาอีกสองตัวนี่ สองตัวน้อยๆครับ โคไปเลี้ย กบ อยู่บ่ไกลพวกมันวันเขียนนี่โม ตัวนึงนี่สินี่ เดี๋ยวเนาะ โอ้ย เสียน้อย ตัวนี้แหละ นี่นี่นี่หมุนที่ตีนผมนี่ เห็นมั้ย แมนแมน นี่ นี่ นะ ตัวใหญ่เป็นไงครับ งามงาม กบ กบปีเดียวครับ น้ำไหลครับ แต่ว่าเบื้องความพยายามของปลาเข็งตัวนี้ ความพยายามหลายแห้ง โอเค น้ำไหล ปลาขึ้น ฝนตกน้ำไหลปลาขึ้นครับ ไป เสร็จแล้ว โอ้นี่ โอ้ย อุตส่าห์ค้ำหา นี่ ตัวใหญ่ครับ แต่ว่า สีสวยนี่ กบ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  นุ่งเลยละมักนุ่ง นี่ นี่ค่ะ วันสิหายาก หามายาก เห็นบ่ โอ้ยกล้องกับบ่โฟกัสครับ หาบ่ยากกบกำลัง เข้าคู บ่แค่ปานใดเริ่มบ่แค่แล้ว เห็นบ่ครับ นี่ มาสามเทื่อจังได้สาม ตัวที่สามครับอยู่หม้องนี้ตัวที่สาม กว่าสิได้ เฮ้อ ชับ ตัวที่สามอยู่หม้องนี้ มาสามเทื่อกว่าสิได้ตัวนี้ โอ้ เฮ้ย อย่างหันดินดาวๆอยู่นะ เฮ้ย ยา มาใส่เลย เดี๋ยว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  มาใส่ มาจากไหนเนี่ยโอ้ ว่ามันอหย่างดินดาวๆมาอยู่ น้ำข้างถนนน้อยโอ้ ตกไงเลย ไอ้ชั่นไอ้ชั่น จับยากแท้ ย่างดีแท้ โอ้ ปาดตัวตัวใหญ่ด้วยนี่ นี่ ดินดาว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 ข้ามถนนมานึกว่า งูที่แรกผมว่างู โอ้ มาอย่างเดนี่ ข้างก็เขา ใช่ละ อืมหอย โอ้ย เขาคูแล้วครับเนี่ย เขาคูแล้ว มา เขาคูกันเนี่ยสองตัวเลย เดี๋ยวจับทั้งสองตัวเลยครับ โอ้โห ตัวผู้ตัวถึก อย่าด่าหมาด้วยครับ มันเป็นการหาอยู่หากิน เดี๋ยวสองเลย ครับโค้มกันหมดไงเลย เห็นปะ ยังเดี๋ยวจับได้ทั้งสองตัว มึง มึง วัด งามแท้ มึง โอ้ใจเย็นคักว่ะมันเอา มึง โอ้ สองตัวเลยครับเนี่ยโค้มกัน ยังเดี๋ยวจับได้ นี่ทั้งสองตัว อืม โถไงเลย มึง โอ้โห มันโค้มตัวใหญ่แต่ตัวน้อยๆเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหขึ้นฟังกันครับ ปาดตัว มึง เห็นบ่ ปาดตกไงเลย ปัดตัว ตัวน้อยๆมันคือห่าวแท้ อย่าด่าผมนะครับมันเป็นการหาอยู่หากิน ชีวิตไทบ้านของเรา มึง ปาดตัว โอ้ย ยังไงเอื้องวะโอ้เอื้องโค้มกัน เอื้อง โค้มกันเอาบ่วะ ไข่บ่หรือว่าไง โอ้ย เอาซะ ไข่อยู่ ไข่เต็มท้องเลย นั่นตัว ตัวตัวเมียเนี่ย ไปเอาเติมกันไป ทั้งกบทั้งเอื้องอะไร มันนี่มาหากิน เจอกบเขาคู่กันอีกแล้วครับ คู่นึง เห็นไหม มับลงครับ ถอยลงมับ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 เลย นี่ ไหนวะเนาะ โอ้ย โอ้ย เสร็จละ นี่ นะ ได้อีกแล้วครับ ส่วน <laughs> วันนี้ใส่ นี่แหละ เห็นไหมครับเนี่ย นี่นี่นี่กบได้เนี่ย กบได้เนี่ย นี่ นี่ เห็นปะ บ่เห็น บ่เห็นสิจับให้เบิ่ง นี่ เห็นบ่ วันหมดที่ใส่ เนี่ยนี่นี่มันห้องแอบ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 อยู่เนี่ย โอ้ พ่อกลับบ้านแล้วครับบัดนี้ กลับบ้านแล้วเด้อบัดนี้ สิบ่ได้อยู่บ่จักสองโลอยู่บ่ อืม นี่มั้งสองโลเนี่ย กลับบ้านครับบัดนี้ เที่ยงคืนแล้ว แต่ตั้งแต่สามทุ่มฮอดเที่ยงคืน ไปครับกลับบ้านบัดนี้